สวัสดีครับเย็นวันนี้เรามานึ่งข้าวเหนียวกันนะครับ พี่น้องกับแก๊ส ไม้ไผ่นะครับ พี่น้องครับไฟใสๆนะครับ นี่นะครับ นี่คือตัวนำแก๊สของเราครับใกล้นิดเดียวครับ ไม่ต้องกลัวระเบิดนี่ฮะ ชัดแจ๋วเดิม นี่ครับ นี่คือมอเตอร์ พัดลมครับเป่า แก๊สขึ้นมานะครับ พี่น้องตามนี้นะครับ พี่น้องครับ เราจะทำการนึ่งข้าวเหนียวนะครับ อ่า มาดูครับว่าจะสุกใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ ต้มไปเรื่อยๆครับ พี่น้อง ขณะนี้เราดูเวลานะครับ กี่โมงแล้วอ่า ตอนนี้ก็ห้าโมงสี่สิบสามนาทีนะครับ พี่น้อง แล้วข้าวเหนียวเราจะสุกเมื่อไหร่ครับ นี่นะครับ เราเอาจะตัวกันไฟหน่อยครับ นะฮะ อันนี้เลยนะครับพี่น้องครับ นี่มาดูไปแล้วครับ คอยติดตามผลงานนะครับ ว่ามันข้าวเหนียวจะสุกเมื่อไหร่นะครับ พี่น้องครับครับสวัสดีครับ ท่านผู้ใดสนใจก็สามารถ มาศึกษาดูงานได้ที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ดินสีนะครับหรือจะโทรสอบถามเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สี่ แปด เก้า สี่ หนึ่ง แปด นะครับส่วนถ่านมีขายนะครับ พี่น้องถ่านกะลาของเราครับมีขาย มีเป็นตันครับพี่น้อง ท่านสามารถผลิต ตัวเผาแก๊สแล้วก็หัวแก๊สนี่ไปซื้อร้านขายของเก่าครับหนึ่งหนึ่งร้อยบาทครับพี่น้อง แต่ส่วนนี้ก็ต้องไปจ้างช่างเขาทำนะครับ พี่น้องครับ ตามนี้เลยนะครับ พี่น้องไม่ยุ่งยากครับ นี่นะฮะ นี่ก็ซื้อมาจาก Lazada ครับ หรือที่เป่าลมเด็กนะครับ พี่น้อง นี่ก็เหมือนกันครับ นี่ก็ ซื้อใน Lazada นะครับ พี่น้อง เนี่ยดูเปลวไฟครับถ่านไม้ไผ่นะครับพี่น้อง ที่ไม้ไผ่อยู่ตามริมคลองครับ สามารถมาเผาให้เป็นแก๊สได้นะครับ พี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจก็มาศึกษาดูงานได้ที่หน่วยพนักงานที่สีครับ พร้อมให้คำแนะนำครับพี่น้องครับครับสวัสดีครับ เดี๋ยว มาดูอีกคลิปหนึ่งครับ ตอนข้าวสุกนะครับ พี่น้องครับครับสวัสดีครับ